เช้านี้นะครับมีความคืบหน้าเหตุระเบิดที่ศาลเจ้ายาสุคุนิในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บซึ่งจากหลักฐานนะครับที่พบในที่เกิดเหตุทำให้สงสัยว่าอาจเกิดจากวัตถุระเบิดครับ มีรายงานว่าเกิดเสียงระเบิดและกลุ่มควันลอยขึ้นใกล้กับห้องน้ำสาธารณะภายในศาลเจ้ายาสุคุนิเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์นะครับซึ่งหน่วยเก็บกู้ระเบิดได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าฝ้าและก็กำแพงของห้องน้ำได้รับความเสียหาย โดยในที่เกิดเหตุยังพบแบตเตอรี่และก็สายไฟอีกด้วยครับ ตำรวจได้สืบสวนว่าเหตุการณ์นี้เป็นการโจมตีโดยที่มีเป้าหมายหรือไม่ขณะที่เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าคนหนึ่งก็เปิดเผยว่าไม่ได้รับคำข่มขู่ใดๆที่เกี่ยวข้องกับการระเบิดศาลเจ้ายาสุกุนิซึ่งเป็นสถานที่แห่งการสรรเสริญผู้ที่เสียชีวิตจากสงครามหลายล้านคนของญี่ปุ่น และยังรวมไปถึงบุคคลสำคัญทางการทหารและการเมืองระดับอาวุโสหลายคนที่ถูกพิพากษาว่าเป็นอาชญากรสงครามซึ่งก่อนหน้านี้มีนักโทษการเมืองอาวุโสของญี่ปุ่นเดินทางไปเยือนศาลเจ้าแห่งนี้เป็นประจำทุกปีทำให้สร้างความไม่พอใจให้แก่จีนและเกาหลีใต้ที่มองว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารนิยมในอดีตของญี่ปุ่นครับ